ของไทยไทยสำคัญ
นี่ต้นต้นเครดิตคาร์บอนได้ป่ะฮะ
ได้ป่ะ
ได้
เออ แล้วมีมี
อ๋อ วันนั้นก็พอมาจากประชุม
แวดล้อมนั้นนะครับได้เราได้ดูแลทรัพยากรของชาติไว้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำด้านน้ำบาดาลนะครับ ด้านแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่ง
ขอบคุณท่านครับขอเรียนเชิญท่านทสจได้อยู่บนเวทีครั้งครับเรามีภาคเอกชนครับที่ร่วมสนับสนุน
เรามีผู้ที่มีองค์ความรู้นะครับเป็นผู้แทนระดับประเทศนะครับมาก็จะได้มา แนะนำให้พวกเราหัวหน้าส่วนราชการได้รับทราบนะครับ เพราะว่าเราเป็นจังหวัดนำร่องนะครับ โดยการนำของท่านผู้ว่าบัญชาชาวลินทร์เนี่ยนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบพระคุณทั้ง
ก็มาที่เราเพราะว่ามี ปูนซีเมนต์นะฮะซึ่งเป็นอุตสาหกรรม หนักแล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เยอะที่สุดในกระบวนการผลิตนะครับ จังหวัดที่สามเดาใช่ไหมฮะ
วันนี้ว่าภารกิจไม่ใช่ภารกิจผมพูดภารกิจท่านรัฐมนตรีมหาดไทยบอกต้องเป็นพันธกิจก็คือต้องเป็นข้อผูกพันมีข้อผูกมัดนั่นก็คือเรื่องสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ซึ่ง วันนี้ก็เป็นเป็น เป็นเจตนารมณ์ของผมเองครับที่ประสานกับทางท่านทสจให้ เชิญท่านชนะภูมิและทีมงานมา คุยเบื้องต้นให้ท่านมีความเข้าใจก่อนว่า ที่มาที่ไป แนวคิดของสระบุรีแซนด์บ็อกซ์เป็นอย่างไร นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ มันต้องพูดย้ำไปในทุกเวทีทุกเวที ซึ่งไม่ว่าเดี๋ยวจะมีเวทีกลอเวทีเดียว
วันนี้เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของกอล์ฟของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเขาเสียงปรบมือด้วยครับ แล้วก็ได้ทีมด้วยนะครับ
แต่หนูจะมาถ่ายรูปต่อสมอีกที
ค่ะ
มงคลนะครับเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับตรงข้ามบริษัท ปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ ขอบคุณครับ